สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากันที่ร้านร้อยเยนนะคะ DAISO ร้านร้อยเยนเนี่ย มันไม่ใช่ร้อยเยนแล้วล่ะ มันก็เป็นร้อยแปดเยนร้อยสิบเยน เพิ่มไปตามภาษีนะคะ แล้วก็ช่วงนี้เงินเยนอ่อนนะคะ ของบางอย่างก็ขึ้นราคานะคะ จากที่เคยขายร้อย ก็มันก็จะมีราคาก็ขยับขึ้น เป็นสองร้อยก็มี เขาก็จะติดราคาไว้นะคะ ถ้าเขาขายสองร้อย สองร้อย สามร้อยก็มีนะคะ ก็แล้วแต่ สินค้า วันนี้เรามาซื้อตัว แผ่นแม่เหล็กอะเอาไว้ติดตรงประตูชัตเตอร์น่ะเราจะติดประกาศอะไรเราก็ใช้แผ่นแม่เหล็กอันนี้แหละ อืม เอาไปติดประตูประตูม้วนอ่ะ อืม เนี่ยก็มาซื้อ เพราะว่าจะไปติดประกาศขายสตรอเบอรี่แช่แข็งไว้ที่หน้าร้านไง เออ ลูกค้าให้สั่งจองโทรมาสั่งได้อย่างเงี้ย เออ เนี่ยร้านร้อยเยนเนี่ยเขาประหยัด เขาประหยัดไฟ เข้าหน้าร้อนเนี่ยเขาประหยัดไฟก็เปิดไฟแค่ครึ่งเดียว โอ้ยมืดตื้อๆเลย มืดอ่ะ เออ เขาไปนี่แบบเหมือนเหมือนอยู่ในถ้ำอ่ะ <laughs> เปิดไฟครึ่งเดียวอ่ะ อืม ก็มันก็จะมืดๆหน่อยนึงอ่ะ แล้วก็ตรงประตูทางเข้านะเห็นไหมอ่า ต้นคลิปก็จะเป็นสีชมพูอ่ะ สติกเกอร์สีชมพู แต่ก่อนเป็นกระจกใสหมดเลยนะ แล้วสว่างชอบมากเลย แต่คราวนี้เขาติดสติกเกอร์สีชมพูอ่ะ ติดทั้งแผ่นทั้งกระจกเลยอ่ะ โอ้โห มืดอ่ะ มืดตื้อๆอ่ะ คือไม่ใช่มืดตื้อๆหรอก คือมืดอ่ะ เออ แล้วรู้สึกว่าแบบ เหมือนเราเข้าเข้าเข้ามาอยู่ในถ้ำอ่ะ นะก็มาซื้อนะคะ มาซื้อของ ลูกสาวอยากจะได้ ริบบิ้นผ้า เขาจะเอามาเอามา แต่งผมมัดผมให้ตัวเอง แล้วก็มัดผมให้ตุ๊กตาด้วย เออ หายังไงก็หาไม่เจอ <laughs> ริบบิ้นผ้านะคะ ก็ก็เดินหาอยู่มุมเนี้ย เออ มุมยางยืด มุม อะไรอยู่แถวๆเนี้ย เกี่ยวกับ มุมเย็บปักถักร้อย พวก อ่า อะไรพวกเนี้ย เออ เดินหาค่ะ ไม่มี เออ ก็เดินวนอยู่หลายรอบ อันนี้ก็เป็นไหมพรม อ่า ก็มาเดินหา อันนี้ก็เป็นมุมอะไรเนี่ย อ่า มีของกระจุกกระจิกเยอะแยะเต็มไปหมด อันนี้ก็เป็นมุมซ่อมแซมเสื้อผ้า เศษผ้าหรืออะไรเงี้ย เออ ก็เดินหาค่ะ เดินวน หายังไงก็หาไม่เจอ เออ มันคงไม่มีอ่ะนะ เออ ถ้ามันอะไรที่มันเฉพาะมากจนเกินไป มันก็อาจจะไม่มีขายนะ เราต้องไปซื้อที่โฮมเซ็นเตอร์อะไรประมาณเนี้ย นะ อันนี้ก็จะเป็นพวกผ้า ผ้า นี่เดินวนค่ะ ผ้าแล้วก็มีพวกเข็มพวกด้ายพวกยางยืด อ่า นี่ก็มีพวก อ่า ริบบิ้น พวกอะไรเนี่ยที่เขาใช้ตกแต่ง เออ เอาพวกห่อของขวัญอะไรเงี้ยก็มี แล้วก็มีพวกซ่อมแซมเสื้อผ้า พวกกระดุมพวกอะไรเงี้ยร้านแฮกเยนก็จะ เป็นอย่างนี้แหละมีของพวกนี้ อืมต่อมาก็มาเดินวนค่ะไม่ไปไหนหาค่ะอันนี้ยาง ยางเอาไปเปลี่ยน ยางยืดอ่ะ กางเกงมันยางยืดมันหลวมแล้วเราก็เอาเนี่ยไปเปลี่ยนเนี่ยวิชานี้จะต้องได้ใช้ตลอดนะคะมาอยู่ญี่ปุ่นเนี่ย จะไม่มีไม่ค่อยหาหายากนะคะร้านพวก ปะซ่อมกางเกงหรืออะไรเงี้ยปะซ่อมเสื้อผ้าอะไร มันก็มีแต่มันแพงมากไม่ต้องไปจ้างเขาทำหรอกทำเอง นะเราต้องทำเองนะอะไรพวกเนี้ยวิชา วิชาซ่อมแซมเสื้อผ้าเย็บเสื้อผ้านี่ต้องได้ได้ทำเองกันทุกคนอ่ะ <laughs> ถ้าไปจ้างเขาทำก็แพง เนี่ยก็มาดูมุมของเล่นเออร้านร้อยเยนเนี่ยซื้อไปซื้อมามันมันมันไม่ใช่น้อยๆนะ ซื้อไปซื้อมาก็แบบ สองพันเยน ก็เป็นได้นะอืมหยิบโน่นหยิบนี่ใส่อ่ะอืม มันเป็นร้านร้อยร้อยสิบเยนอ่ะภาษีมันขึ้นขึ้นแล้วไง เขาก็จะขายตามภาษีนะของร้อยเยนก็จริงแต่ภาษีคุณต้องจ่ายต่างหากอะไรเงี้ย อืมอันนี้ก็มาดู มีอะไรที่น่าสนใจมั่ง อ่าเดินหาเดินวนค่ะอ่าส่วนมากก็จะมาซื้อพวกอุปกรณ์เครื่องเขียนของฮานาจัง แล้วก็พวก อของใช้น้อยๆยางมัดผมอะไรเงี้ยหรือซื้อขนมมีขนมใหม่อะไรน่าสนใจบ้างอะไรเงี้ย แล้วก็มีถุงขยะถุงใส่ขยะก็จะมาซื้อ อ่าก็เดี๋ยวนี้ก็เดินวนหาเดินหา วนอยู่นี่แหละหาก็ไม่ไม่เจอ <laughs> ก็เลย ถือกล้องวนอันนี้อันนี้ก็หาไม่เจอก็เลยมาดูพวกมุมยางมัดผมอะไรเงี้ยกิ๊บยางมัดผมอะไรเงี้ย เออมาดูก็ก็ไม่มีค่ะมีวิกผมด้วยนะ <laughs> เนี่ยก็ พวกเนี้ยก็จะมาซื้อที่ร้านนี้แหละมันถูกดียางมัดผมอะไรเงี้ยอืม ก็เดินหามีอะไรน่าสนใจมั่ง เออก็ยังไม่ค่อยได้อะไรสักเท่าไหร่อืมอันนี้ก็มีพวกหวีพวกอะไรด้วยนะ อืมก็จะซื้อร้านร้อยเยนนี่แหละมันถูกดีไม่ต้องไปซื้อของแพงหรอก เออเดี๋ยวก็เบื่อแล้วก็ซื้อใหม่ไงเออ นะคราวนี้ก็มาดูมุมอะไรเนี่ย เดินหากลับมาที่เดิมแล้ว <laughs> กลับมาที่เดิมแล้วไปดูที่มุมยางมัดผมมันก็ไม่มีไง ก็เลยต้องกลับมาที่นี่เหมือนเดิมมาหาค่ะ หายังไงก็หาไม่เจอ <laughs> ก็หาอยู่นั่นน่ะเออ ภาพก็อาจจะแบบ เร็วบ้างช้าบ้างนะคะเพราะว่าเดินหาจริงๆเลยไม่ได้แบบ เออเวลาก็มีน้อยนะคะมาซื้อรีบๆอืม จริงๆแล้วก็ ไม่ค่อยได้ทำคลิปเกี่ยวกับร้านร้อยเยนสักเท่าไหร่แต่ว่าวันนี้รู้สึกว่ามันมันแปลกดีก็คือ เขาเปิดไฟแค่ครึ่งหนึ่งอ่ะอืมมันก็มืดไงก็แบบโอ้โห คือพอเข้าหน้าร้อนเขาจะต้องแบบประหยัดไฟไงอืมก็ มันเป็นมาตรการของ โอ้ยมาตรการของนโยบายของประเทศแหละ แต่ว่ามันก็เกินไปนะ เปิดครึ่งนึง จริงๆแล้วคนออกแบบที่เขาให้ไปติดสติกเกอร์ตรงกระจก ตรงทางเข้าทั้งหมดอะติดสติกเกอร์เป็นสีชมพูหมดเลยเขาคิดผิดนะนะ มันมืด มันทำให้มืด เพราะแสงข้างนอกเนี่ย เข้ามาไม่ได้ไง เออ นะ ก็มืดเหมือนอยู่ในถ้ำอ่ะ อันนี้ก็มาซื้อขนม อืม มีขนมอะไรน่าสนใจ ถ้าแพงมากไม่ต้องซื้อหรอก มันเล็กๆอ่ะ อืม อะไรๆก็เปลี่ยนไปเนาะ อืม ขนม ขนมนมเนยอะไรเงี้ย ก็เล็กลง เล็กลง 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 ปริมาณก็น้อยลง น้อยลง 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 อืม นะ อันไหนมันถูกก็ค่อยซื้อไง แพงก็ไม่ต้องซื้อนะ ประหยัดตังค์ อืม เงินทองมันหายากไง ยุคเนี่ย เศรษฐกิจข้าวยากหมากแพง อืม ก็ซื้อเท่าที่จำเป็นอ่ะ อ่า แต่ก็ซื้อเยอะเหมือนกันนะ อ่า เพราะพ่อลูกชอบกินไง อ่า กินแข่งกันอ่ะ พ่อกับลูกอ่ะ อืม พ่อเขาก็จะกินเป็นกับแกล้มเหล้าอะไรเงี้ย อืม อันนี้ก็มาดูพวกเครื่องเขียน พวกอะไรพวกเนี้ย มุมเครื่องเขียนมั่ง มุมพวกกระดาษ พวกอุปกรณ์เครื่องเขียนอะไรเงี้ย อันนี้ก็มุม อุปกรณ์เกี่ยวกับการหนีบผ้า ตากผ้า อ่า ก็มาซื้อค่ะ อันนี้อันใหญ่ๆนี่คือตากผ้าห่มพื้นใหญ่ๆ อืม แล้วก็มีเนี่ยค่ะ ก็เลือกเอาหน่อย เอ่อ เล็กลง อันนี้ก็เล็กลง เล็กลงนะ เล็กลง เล็กลง อืม พวกกิ๊บหนีบผ้านี่ก็เนี่ย เล็กลง หาจนเมื่อยเลย ไอ้ที่ดีๆที่เคยชอบมันไม่มีขายแล้ว เออ ก็มีเนี่ย ก็มีหน้าตาแปลกๆ เออ ก็ต้องซื้อ มันมี มันมีแค่เนี้ย อืม เราก็เลือกค่ะ เพราะว่าเราจะต้องตากผ้า มันมีตากผ้าห่มผืนใหญ่ๆ แล้วก็ตากผ้าที่มันผืนบางๆอ่ะ ผ้าห่ม ผ้าปูที่นอนอย่างเงี้ย มันจะใช้ต่างกันไง อันเนี้ยมุมนี้จะได้มาซื้อบ่อย เพราะว่ามัน พอที่หนีบผ้ามัน มันหัก มันเก่า มันก็หัก ก็ต้องเปลี่ยนใหม่ อืม ก็เลือกอะ เลือกเอาที่มันแข็งๆนะ บีบดู ถ้ามันไม่แข็ง มัน มันหนีบผ้าไม่ดีไง ต้องเลือกเอาที่มันแข็งๆ ไม่ต้อง ไม่เน้นดีไซน์นะคะ เน้น เน้นไอ้ที่มันแข็งๆอ่ะ อืม มันจะได้หนีบผ้าดีๆไง นะ อันนี้ก็ สุดท้ายก็มาซื้ออันนี้แหละ ไม่มีอะไรให้เลือกมากมาย แบบมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ ร้านร้อยเยนอ่ะ อืม ก็ซื้อค่ะ แล้วก็ ซื้อเท่าที่จำเป็นนะ ซื้อมากก็เปลืองเงิน อืม นางก็เดินดูนู่นดูนี่แหละนะ อยากได้นู่นได้นี่ แต่ถ้าอยากได้อะไรต้องมาบอกแม่ก่อนนะ ต้องถามแม่ก่อนว่าซื้อได้ไหม ไม่งั้นเด็กก็จะหยิบใส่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 ไง อืม หยิบใส่ตะกร้าเต็มไปหมดเลยแย่เลยนะ อืม ซื้ออะไรต้องมีแบบต้องมาถามแม่ก่อนนะ อันนี้เราก็มาซื้อมุมพวก เอ่อ เครื่องเขียนสมุดเนี่ย อันนี้สมุดเขียนของญี่ปุ่นมันก็จะมีสมุดเขียนวิชาเลข เขียนสมุดเขียนคันจิ สมุดเขียนวิชาภาษาญี่ปุ่น มันแยกกันนะ แล้วมันมีกี่มัสึมัสึอะต้องดูด้วยนะ มัน มัน มันละเอียดกว่าของไทยอะ ของไทยก็จะแบบไม่ ไม่มีชนิดแยกชนิดแยกอะไรเนาะ ง่ายๆดี แต่ญี่ปุ่นน่ะ เลขก็เลข ภาษาก็ภาษานะ แยกกัน แล้วก็ระดับชั้นมันก็จะต่างกันนะ มันระหว่างบรรทัดมัน มันช่องใหญ่ช่องเล็กอะไรเงี้ย สมมติเขียนคันจิ อันนี้คือวิชาคณิตศาสตร์ วิชาเลข เลขก็ต่างหากนะ คันจิก็ต่างหากนะ จะซื้อ ซื้อมั่วนะ <laughs> นะ ก็เนี่ยก็ได้ อันนี้อะไรเอ่ย คันจิ อันนี้อะไรเอ่ย สั่งสื่อคณิตศาสตร์นะฮะ อ่า คันจิเรนชูจู แล้วก็มีจิยูโจ คือเขียนอะไรก็ได้ มันแยกต่างหากเลยนะ โอ้ย เยอะจริงๆเลย <laughs> เขียนอะไรก็ได้ จิยูโจ ก็ต้องซื้อต่างหาก อืม เนี่ยค่ะ ก็จะได้เครื่องเขียนให้ลูก เนี่ย ถ้าตอนเด็กอนุบาลก็ อันนี้ จิยูโจ อืม เขียนอะไรก็ได้น่ะ จิยูโจ ที่เราอยากจะเขียน นะ ให้นางเลือกดู พวกร้านเครื่องเขียนก็จะไปซื้อที่ร้านซื้อที่นี่ แล้วก็ร้านซื้อที่ร้านหนังสือ อืม อยู่บนซันเปียน อยู่บนอีออนน่ะ ก็จะไปซื้อ แต่ร้านร้อยเยนมันจะถูกกว่าไง อืม อันไหนมีเราก็ซื้อไง ถ้าไปซื้อที่ร้านหนังสือที่อยู่บนอีออนน่ะ มัน มันแพง อืม ก็หาเลือกดูค่ะ อ่า นางก็เลือกดูว่าจะเอาอะไรยังไง อ่า เสร็จแล้วก็น่าจะพอแล้วมั้ง อืม ใช้เงินเยอะนะเนี่ย แล้วก็จะไปจ่ายตังค์ละ อืม ไปจ่ายตังค์ ก็ถุงก็ไม่ได้เอามา ก็จะช่วยกันหอบเลยสิแม่กับลูก <laughs> นะ ช่วยกันหอบอะ เพราะว่าไม่ได้ซื้อถุง จริงๆถุงขยะ ซื้อถุงขยะแล้วเอามาใส่ก็ได้ แต่ว่าเราไม่ได้ซื้อ เห็นไหมข้างนอกเนี่ย มันมืดไง คนออกแบบทำอะไรไม่รู้ มืด เหมือนอยู่ในถ้ำอะ เหมือนร้านแบบ ร้านเจ๊งอะ เออ นั่นแหละ ทำอะไรก็ไม่รู้ เขามีกระจกใสๆก็ไปติดสติกเกอร์ให้มัน ให้มันมืดอะนะ วันนี้ก็ได้ของไปเยอะเลย ว่าจะไม่ซื้อก็ซื้อจนได้นะคะ เนี่ยค่ะ ร้านร้อยเยน ร้าน DAISO สำหรับวันนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ